นักข่าวพลเมืองวันนี้คุณอรดลแก้วประเสริฐพาไปติดตามคนไทยในจังหวัดกุมมะประเทศญี่ปุ่นค่ะไปดูการทำงานที่นั่นถึงผลกระทบและก็การปรับตัวในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ
กุมมะเป็นจังหวัดทางตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่น เป็นเมืองที่ผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าและอุปกรณ์รถยนต์ ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลายโรงงานปิดกิจการชั่วคราว ส่งผลกระทบไม่น้อยกับคนไทยที่อยู่ในต่างแดน
ดูบรรยากาศตอน
อย่างเช่น คุณแบงค์ปุญญพลบัวรพา
ญี่ปุ่นประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
พนักงานบริษัทที่ทำงานเกี่ยวกับโรงงานอะไหล่รถยนต์
ผลกระทบก็ช่วงเดือนแรกๆก็ไม่มีครับแต่ช่วงเดือนที่สองนี้มีคือบริษัทส่งงานไม่ได้ครับ
อืม
ลูกค้าไม่มีงานเข้ามาให้บริษัทครับไม่มีออเดอร์เข้ามาครับ
แล้วก็
ทำให้โรงงานทำงานก็ต้องให้พนักงานหยุดงานครับ
โรงงานหยุดนี้ยังได้เงินไหมคะ
ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สองชั่วโมง
อืม รัฐบาลช่วยอีกใช่ไหมคะ
ช่วยอีกแสนเยนครับ
อ่า ประมาณ
ก็ประมาณบาทไทยครับ
สามหมื่นบาทไทยเนาะ นอกจากจะมีมาตรการในการเยียวยาพนักงาน ญี่ปุ่นมีการประกาศภาวะฉุกเฉินตั้งแต่ช่วงเดือนแรกๆ
งานก็เปิดอยู่
โดยขอความร่วมมือจากประชาชนให้ระมัดระวังเรื่องการป้องกันตนเองจากเชื้อโควิด สิบเก้า เว้นระยะห่างระหว่างกัน สวมหน้ากากอนามัย
ครับมาดูบรรยากาศ
ล้างมือเป็นประจำและหลีกเลี่ยงการเดินทางไปในที่คนจำนวนมาก
ตอนเคอร์ฟิว
ตั้งแต่เริ่มมีโควิดเนี่ย เอ่อ ญี่ปุ่นเขาประกาศอะไรบ้าง
ประกาศภาวะฉุกเฉินครับเดือนแรกเมษาครับ
เมษาค่ะ
ต่อมาด้วยพอเมษาแล้วว่าจะยกเลิกก็ต่ออีกหนึ่งเดือนเป็นเดือนพฤษภาครับภาวะฉุกเฉินของญี่ปุ่นก็คือเขาให้อยู่บ้านครับแล้วก็ออกไปข้างนอกได้ไปซื้อของยามจำเป็นครับเดินทางได้ครับเพราะว่าอพาร์ตเมนต์อยู่บนโรงงานครับมีผลกระทบคือกลับบ้านไปหาแม่ไม่ได้ที่ชิบะครับออกข้างนอกต่างจังหวัดครับฝากถึงคนไทยในญี่ปุ่นนะครับให้ดูแลตัวเองแล้วก็ไปไหนมาไหนก็เข้าบ้านล้างมืออาบน้ำนะครับไปไหนมาไหนก็สวมหน้ากากอนามัยครับอย่าไปในที่ที่คุณแออัดนะครับที่สำคัญดูแลรักษาตัวเองออกกำลังกายสม่ำเสมอครับ
ขณะนี้สถานการณ์จังหวัดกุมมะดีขึ้น จนล่าสุดมีการประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินในเมืองแล้ว อรดลแก้วประเสริฐ ปุญญพลบัวรพา นักข่าวพลเมือง รายงานจากเมืองกุมมะ ประเทศญี่ปุ่น